และข้อต่อมาครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้คุณเลือกตัวเองก่อนเสมอ หลายครั้งในโซเชียลมีเดียนะหรือคนรอบตัวคุณ อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่แน่นอน ไม่แน่ใจในคุณค่าและความสามารถของคุณ แต่โอป้าจะบอกคุณนิดนึงครับ ถ้าพวกเขาไม่ได้ปรบมือให้คุณ ถ้าพวกเขาไม่ได้ชื่นชมคุณ ถ้าพวกเขาไม่ได้แบบเห็นคุณค่าคุณ คุณจงเอาอำนาจกลับมาที่ตัวเองแล้วบอกว่าขอบคุณ เพราะคุณคือแสงสว่าง แสงสว่างนั้นมันต้องเห็นตัวเองก่อน ก่อนที่มันจะส่องทางให้ใคร จริงไหม จงเลือกตัวเองก่อน หากคนอื่นไม่ได้ชื่นชม ไม่ได้เลือกคุณ ไม่ได้เห็นความสามารถคุณ เจ้านายคุณไม่เลือกคุณนะเพื่อนคุณไม่เลือกคุณไม่เป็นไร ฉันขอบคุณนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เลือกตัวเองไม่เจ็บเลยสักวัน พอคุณเลือกเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ชมน้อยใจ เพื่อนไม่เห็นคุณค่า พอคุณแบบรู้สึกว่าเจ้านายต้องเลือกฉัน พอเจ้านายไม่เลือกคุณในการเลื่อนตำแหน่ง คุณเกิดความเครียดแค้น อิจฉาริษยาเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆนานา เพราะฉะนั้นครับ เลือกตัวเองก่อนทุกกรณี จะทำให้คุณแบบไปได้ไกลครับในปี 2026